สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเราราดคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกคัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว
ถือซะว่าปีนี้นะคะ เป็นปีแรกที่เราทำบุญโดยไม่มีเสาหลักของบ้านนะคะ ไม่มีแม่ใหญ่ไม่มีพ่อแก่แล้วนะคะ เป็นการทำบุญที่ ว้าเวและเงียบเหงามาก นอกจากนี้ ยังไฟดับอีกค่ะ ไฟดับอีกค่ะ ไฟดับอีกค่ะ น้ำก็ไม่ไหล
กับข้าวว่าไง
กับข้าวเยอะมาก ของหวานนี้เอามาประชันกันเยอะมากค่ะ
เดินไปถ่ายสิกับข้าวเยอะ
แล้วก็
ดับแล้วไปถ่ายกับข้าว
แล้วก็จะบอกว่า ไม่ใช่ไฟดับเดียวนะคะ น้ำก็ไม่ไหลค่ะ
เดินเดินไปถ่ายไปเร็ว
แบบว่า แบบว่าจะบอกว่าใส่แม่ใหญ่กับพ่อแก่คงจะมาบอกว่าเออมึงทำกับข้าวให้อร่อยนะ งั้นกูไม่เปิดไฟเปิดน้ำไม่ใช้นะอะไรอย่างนี้